สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับก่อนค่ำ Channel เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็มาในบรรยากาศหน้าร้านเล็กๆอีกแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้ ก็บรรยากาศก็ร้อนแหน่เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เนาะ โอ้ แดดก็ร้อนเนาะจ้ะ อ่า มื้อนี้ก่อนค่ำก็สิพามาเฮ็ด น้ำปั่นอีกคือเก่าเนาะจ้ะ มื้อนี้จะเป็นน้ำปั่นโอริโอชาเขียวเนาะจ้ะเนาะ โอริโอชาเขียวก็ถือว่า ขายดีคือกันเนาะจ้ะ อ่า มื้อนี้เราก็มีโอริโอกับชาเขียวเนาะจ้ะ เราสิมาปั่นแจกแม่พี่น้องเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องได้ อ่า เอาไปทำขายเนาะจ้ะเนาะ ไปทำขายหรือจะเฮ็ดกินในบ้านก็ได้เนาะจ้ะ ก็สูตรนี้ก็ สูตรบ้านๆเนาะจ้ะ ธรรมดาเป็นร้านน้อยๆเนาะ ก็เฮ็ดให้เด็กน้อยเนาะจ้ะ บ่ได้อยู่ในเมืองเนาะ ก็ขายตามราคาของบ้านเนาะ ก็เด็กๆพอซื้อได้เนาะจ้ะ เราก็บ่ได้เฮ็ดราคาแพงเกินไปเนาะ สิบบาทยี่สิบบาทเนาะจ้ะ อันนี้มื้อนี้จะมาเฮ็ดเป็นแก้วยี่สิบออนซ์ยี่สิบบาทเนาะจ้ะ เป็นน้ำ ชาเขียวปั่นโอริโอเนาะจ้ะ ก็ นี่คือเป็นอุปกรณ์เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ชาเขียวเนาะจ้ะ สามช้อนเนาะจ้ะ สามช้อนเนาะ ก็จะเป็น ผงครีมเทียมเนาะจ้ะ จะเป็นนมข้นเนาะ แล้วก็จะเป็นโอริโอเนาะจ้ะ แล้วก็จะมีน้ำเชื่อมเนาะจ้ะ ค่ะ อุปกรณ์ก็บ่หลายเนาะจ้ะ ของที่ใส่ก็บ่หลาย โอริโอเราก็จะเอามาปั่นแล้วก็ตกแต่งหน้าเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ มาเบิ่ง วิธี เฮ็ดเลยเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เราก็สิมาผสมกันเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ชาเขียวเนาะจ้ะ ชาเขียว สามช้อนเนาะจ้ะ ก็ผงครีมเทียมเนาะจ้ะ สี่สิบห้าสิบมิลลิลิตรเนาะ ใส่หมดเลยเด้อจ้ะ ก็จะเป็นนมข้นเนาะ ข้นอีก สี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะมื้อนี้เราจะใส่เป็นน้ำ น้ำตาล จะใส่เป็นน้ำตาลนะคะเนาะ บ่ใส่น้ำเชื่อมเนาะจ้ะ น้ำตาลอีก สองช้อนเนาะจ้ะ ช้อนครึ่งก็ได้เนาะจ้ะ จ้ะ ก็เติมน้ำร้อนเข้าไปร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนาะจ้ะเนาะ ก็คนผสมให้เข้ากันเนาะจ้ะ ผสมคนให้น้ำตาลละลายเนาะจ้ะเนาะ พอน้ำตาลละลายเสร็จแล้วเราก็ทำการปั่นเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนปั่นเสร็จเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ตอนนี้เราก็ปั่นเสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ เราก็มาจัดใส่แก้วเนาะจ้ะ สีสวยมากเลยเนาะจ้ะ น่ากินขนาดเลย ก็พี่น้องก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ให้ทำขายทำขายเบิ่งไว้เนาะจ้ะ นี่เพราะว่าเราก็ต้องขึ้นป้ายเอาเองเนาะจ้ะเนาะว่าเราทำขายรสนี้เนาะจ้ะ นี่ก็เป็นชาเขียวโอริโอ้ปั่นเนาะจ้ะ นี่เราปั่นเสร็จแล้วเราก็ตกแต่งเลยเนาะจ้ะ แต่งด้วยโอริโอ้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ หรือว่าเราจะราดนมข้นอีกเล็กน้อยก็ได้เนาะจ้ะ เพื่อความน่ากินเนาะ แล้วก็ปิดฝา ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้ะเนาะ ชาเขียวปั่นโอริโอ้เนาะจ้ะ เป็นตาน่ากินมากๆเลยเนาะจ้ะ เสร็จแล้ว ก็ละยี่สิบบาทสามสิบบาทได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ก็พี่น้องก็ลองไปทำเบิ่งเนาะจ้ะ ไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ ไปปรับตามความชอบเนาะจ้ะ มักหวาน อ่า ลูกค้ามักหวานบ่หวานเราก็ปรับน้ำตาลหรือปรับ อ่า ของตกแต่งได้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่มราคาได้เลยเนาะจ้ะ สามสิบ สามสิบห้าได้เลยเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณเนาะจ้ะ ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมเนาะ จ้ะ ก่อนคำก็ฝากให้พี่น้องกดติดตามให้ก่อนคำแหน่เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ก่อนคำเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้อีกเนาะจ้ะเนาะ ติดตามไว้ให้ก่อนคำแหน่เด้อจ้ะ เทื่อหน้าคลิปหน้าก่อนคำก็จะเฮ็ดให้ดีกว่านี้เนาะจ้ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังหัดทำเนาะจ้ะเนาะ ก็ให้โอกาสกันแหน่เด้อจ้ะ ต่อไปก็จะเฮ็ดให้ดีกว่านี้ จะเว้าให้ละเอียดกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า